พร้อมหรือยังคะ สาวงามพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ต่อไปเราจะเริ่มนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว สวัสดีค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่นะคะการยืนนะคะ คุณครูจะเทรนการยืนนะคะ การยืนนี้นะคะทุกคนจะยืนในตำแหน่งใดที่จะให้กรรมการได้เห็นนะคะ กรรมการจะอยู่ตรงโต๊ะข้างหน้าคือโต๊ะสีฟ้า สาวงามคิดว่าจะให้กรรมการเห็นเราจะยืนแบบไหนนะคะ ก็คือเราจะต้องยืนนะคะ เอาถ้าอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็คือ นะคะ กรรมการก็จะเห็น เพราะว่ากรรมการอยู่ซีกนั้นนะคะ ถ้าเรายืนเอาขาขวาออกด้านนี้ ไปทางนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามาทางนี้ ไปทางนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วการยืนนะคะก็ให้สบายสบายนะคะ ยืนในท่าที่สบาย คือมือลงนะคะ ไม่ต้องไปเกาะ ไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะคะ ยืนในท่าที่สบาย ยืดอกหลังตรง นะคะ เนาะ อ่า ทีนี้บางคนขาอย่างนี้อยู่นะคะ ไม่สวยนะคะ เพราะว่าผ้าถุงนะคะ ผ้าถุง ผ้าถุงสั้น เวลาเรายืนมันจะไม่สวยนะคะ แต่ยืนแบบนี้ อย่างนี้แบบนี้มันจะสวย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการไหว้ นะคะ การไหว้จะเป็นไหว้แบบสากล ก็คือก้มหัวลง นะคะ เทคนิคการไหว้นะคะ แขนศอกจะกาง ไม่ต้องกางแขนศอก แขนศอกเราจะอยู่ข้างลำตัว นี้นะคะ ไม่ต้องกางแบบนี้ เราจะกางแบบนี้นะคะ มันจะไม่ลง หัวเราจะไม่ลงเห็นไหมคะ อยู่ระดับนะคะ มือ นะคะ ยาวขึ้น อ่า เราขึ้น อย่ากางศอก ไม่ต้องกางศอกนะคะ ไม่ต้องกางศอกนะคะ อ่า หัวแม่มืออยู่ที่ไหนคะ อ่า หัวแม่มือ จะ มาจรดที่หัว แม่มือนะคะ อยู่ที่ระหว่างนี้นะคะ นะคะ สาธิตให้ดูหน่อย คุณครูพี่เลี้ยง สาธิตให้ดูหน่อย นะคะ จะกาง ไปอีกข้างค่ะ มองขึ้นมาให้เป็นธรรมชาติ หนึ่ง นะ โอเคไหมใครยังไม่ลงเลยใครยังไม่ลงเลยมีไหม อ่ะ ให้มันพอดีอย่ากลางนะคะอย่ากลางอย่าไปกลาง ที่ธรรมชาติเลยค่ะปึ๊บอ่ะปึ๊บ หัวแม่มือ ที่จมูกค่ะ ที่จมูกนะคะไม่ใช่อย่างนี้นะคะไม่ใช่ กรรมการนี่ละเอียดมาก นะคะก็คือหัวแม่มือตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งสองสาม นะคะ โอเคไหม โอเคไหม หนึ่งสองสาม อ่า โอเคนะคะ การไหว้นะคะการยืนนะคะ ทีนี้ เวลานะคะเวลาเดินนะคะคุณครูห่วงมากให้กรรมการเห็นชัดเจนนะคะ จะพูดยังไงจะทำท่ายังไงนะคะคุณครูเคยเห็นนะคะประเภทมาห้อยไมโครโฟนอยู่นะคะจับไมโครโฟนแล้วก็ปรับให้มันได้ระดับปากตัวเองก่อน นะคะก่อนที่จะพูดไม่มีใครเร่งเรานะคะ พอเราเดินมาใช่ไหมคะเดินมาขึ้นมานะคะตรงที่สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่าไหว้ก่อนนะคะ เข้ามาเลยนะคะ ปรับไมค์ให้เรียบร้อยก่อน ไม่ต้องไปจับไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นปรับเรียบร้อย มือลง นะไม่ต้องไปหมุนไม่ต้องไป อยู่ตรงนี้นะคะไม่ต้องรีบสบายสบายนะคะ ดิฉัน นางสาวพรศรีเสริฐวิชาชุมชุมชนบ้านหนองตะโกส่งเข้าประกวดค่ะ แล้วก็เดินออกมาก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ค่อยเดินไปนะคะ พยายามลงสองเท้านะคะบางคนครูมั่นใจอยู่ ตรงนี้มันอ่อนมากนะคะเดี๋ยวจะมีนางแบบกิตติมศักดิ์มาเดินให้ดูนะคะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาจับตรงนี้พอปรับเสร็จมือลง ยิ้มให้กรรมการสวยๆเทคนิคของพวกเธอครูรู้ว่าสวยแน่วันพรุ่งนี้นะคะยิ้มให้สวยๆก่อนแล้วค่อยตอบให้กรรมการนะคะ เราจะเดินอยู่ สองรอบ รอบแรกคือรอบตัวตัวนะคะตัวตัวนี้ก็คือ เมื่อ ประธานหนึ่งเราจะเดินตัวตัวนะคะรอบแรกแล้วก็รับรางวัลนะคะแล้วเวลาเข้านะคะก็ขอให้เข้าไปฝั่งนี้นะคะฝั่งทางทิศใต้นะคะเข้าฝั่งทางทิศใต้นะคะแล้วเวลารอบที่สองก็ยืนในตำแหน่งนี้เวลาเข้าเราจะเข้าพร้อมกันก็คือหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดก็จะอันนี้ก็จะขวานะอันนั้นก็ซ้ายไปพร้อมกันนะคะเดินเข้าพร้อมกัน นะคะมีการเดินเข้า นะคะ แล้วทีนี้เมื่อรอบที่สามรอบที่สองก็คือจะเหลืออยู่สิบคน สิบคนจะคัดเหลือสิบคนเมื่อถึงสิบคนนะคะจะเดินโชว์หนึ่งรอบ ประกาศหมายเลข เก้าร้อยเข้ารอบที่สิบคนก็เดินนะคะเดินแล้วก็มายืนตรงสิบคนให้มายืนอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ สิบคนนะคะฝั่งนี้ห้าฝั่งนี้ห้านะคะเพื่อที่จะให้กรรมการได้เห็นชัดเจน นะคะสิบคน หลังจากนั้นก็จะประกาศขวัญใจชาวเน็ตนะคะหลังจากประกาศขวัญใจชาวเน็ตเสร็จแล้วนะคะก็จะประกาศเหลืออยู่สามคนที่เข้ารอบ แล้วสามคนที่เข้ารอบนะคะไม่ต้องเดินพอประกาศว่ามีหมายเลขใดที่เข้ารอบสามคนก็ขอให้มายืนในตำแหน่งนี้ ทั้งสามคน นะคะ เพื่อที่จะให้กรรมการให้คะแนนแล้วสามคนนี้แหละจะตอบคำถาม